สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องป้าหลาน Channel วันนี้นะคะพบกับช่วงป้าหลานพาชิม วันนี้นะคะน้องเทียน่าไปกินหยก
ไปกินหยก
กับมาม่ามาใช่ไหมแล้วน้องเทียน่าไปเจออะไรที่สะดุดตามาค่ะนั่นก็คือ เยลลี่ลูกโลกนั่นเองที่เราจะมาลองชิมเยลลี่ลูกโลกกันนะคะ ไปชิมกันเลย ที่จริงหนูแกะไปครั้งหนึ่งแล้ว โอ้ กระดิ่ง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 
เป็นไง เด้งดึงเหมือนกันไหม
ดึงดุงดึงดุงดึงดุง <laughs> มาชิมกันเลยนะคะ
อะไรลองกัดกัดนิดเดียวก่อน เนิบ เนิบเนิบ ไหนดูไส้มันโชว์ไส้ก่อน
อร่อยค่ะ
เป็นไส้อะไรไหนไหนไหนโชว์ก่อนโชว์
บลูเบอร์รี่ค่ะ
บลูเบอร์รี่
เหมียวเล่นสายทำไม เอาเหมียวน้อย
เป็นยังไง
<laughs> อร่อย เปรี้ยวๆ อันเทน่าจะชอบทำแบบนี้ค่ะเทไส้แล้วก็ซดไส้
วิธีชิมใช่ไหมที่ถูกต้องคือเทแล้วก็ซดไส้ใช่ไหม
กิน ออกมาสิเจ้าไส้ตุงเนืดเด้งเนืด <laughs> อร่อยมาก
ได้กลิ่นมาถึงนี้เลยกลิ่นบลูเบอร์รี่
หอมมากเลยค่ะ
หรือองุ่น เป็นอะไรคะ
บลูเบอร์รี่ผสมองุ่น
อ๋อ เอา
หวานมากเลยอ่ะ
รีบชิมก่อนแล้วเดี๋ยวมาให้คะแนนกันว่าเต็ม10ให้เยลลี่ลูกโลกเท่าไหร่
เฮ้ยเหมือนจะกินน้ำแล้ว เฮ้ยมันดีมากเลยไส้มันไม่ติดฝาเลยอะ
หมดไปแล้วหนึ่งลูก
ซดไส้นะคะ
วิธีชิมที่ถูกต้องนะคะต้องซดไส้ <laughs> ชิมที่ถูกต้องนะคะต้องซดไส้ <laughs> อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
ซดเป็นยาค่ะ
เอาไหนให้คะแนนก่อนเร็วเอา
ให้9เต็มให้10 20เต็ม20เลยค่ะ
เต็มแค่10เต็ม10ให้เท่าไหร่
100เต็ม10
100เต็ม10แล้วกับลูกตา อะไรอร่อยกว่า
เท่ากัน
เท่ากันเลย ตายแล้ว ถ้าให้เลือกได้หนึ่งอย่างเลือกอะไร
ลูกตา
เอาลูกตา แต่บอกว่านี้100ถ้าให้เลือกได้อย่างเดียว
ลูกตา
ลูกตาก็ยังเลือกลูกตาอยู่ใช่ไหม
เพราะว่าลูกตามันแบบว่ามันมีแบบ texture ที่มันแบบเหนียวเหนียวแล้วก็มันจะมีนุ่มๆตรงสีขาวอะแล้วก็มันจะเหนียวตรงที่แบบสีดำกับสีแบบหลากสีอะที่เป็นสีฟ้าสีแดงใช่ไหม
ที่เป็นเยลลี่เห็นใช่ไหมที่เป็นเจลเจลใช่ไหม เอาส่วนอันนี้ไม่นิ่มเหรอ
แล้วอันนี้มันจะเป็นแบบเป็นมัดเมโล่อย่างเดียวแล้วก็มีไส้อะค่ะมันมัดเมโล่
อ๋อคล้ายๆมัชเมลโล่วันนี้
อ่ะเหนียวอ่ะ นะคะสำหรับใครที่อยากจะกินนะคะ หายากนิดนึงเนาะสำหรับเยลลี่ลูกโลกแล้วก็ลูกตาลนะ
อยู่ได้ที่ไหน
ซื้อได้ที่ร้านค้าร้านขนมอะไรนะคะ แต่ว่า ต้องเคี้ยวให้ละเอียดนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นมัดเมลโล่เนาะ นะคะ
อ่ะ
สำหรับ
ฝากช่อง
ฝากช่อง ป้าหลาน Channel ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย